โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม QShoVy นะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเล่น Roblox กันนะครับผมแต่ว่าเราจะมาเล่น Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับผมไม่ใช่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผมเพราะว่าอะไรคอมกูกากกูเล่นไม่ไหวนะครับนะครับผมเราก็ไม่ต้องพูดมากนะผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็เราจะตั้งเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับโหมดเป็นเอ่อ normal แล้วกันนะครับเออไม่เล่น hardcore แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว แบบเดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินนะครับเดี๋ยว โอเคมาตั้งชื่อโลกกันเลยนะครับ ชื่อว่าเอ่อ QShoVy โอเคนะผมนี่ก็เป็น ชื่อโลกนะ QShoVy โอเคไปสร้างกันเลยนะครับผมมาดูเรา ตื่นเต้นว่ะคือผมแบบไม่ได้เล่น Minecraft มานานมากแล้วนะครับก็อาจจะ เล่นกากนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นการกลับมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดของผมในรอบสิบปีนั่นเองนะครับมา แบบมันโหลดช้าจังวะคอมกูกากกูขอโทษ ยัง ว้าวเสร็จแล้วโอ้ my god นะครับผมคือสิ่งแรกเลยที่ผมจะทำก็คือการเข้าการตั้งค่า ปิด auto jump นะครับผมแล้วก็ เอ่ม อันนี้คือตั้งแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับผมชอบใช้ control ในการย่อนะครับ โอเคเกิดมาเราไม่มีอะไรเลยนะครับโอเค ดูซิมันเป็นไงบ้างโอ้ ถือว่าเป็นโลกที่เออใช้ได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า เออก็มีต้นไม้มีถ้ำด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดต้นไม้กันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าสิ่งสำคัญใน Minecraft ก็คือการตัดไม้นั่นเองครับโอเคจะตัดไม้กันก่อนละกันนะครับผม ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้มตุ้มตุ้มตะโอ๊ยทำไมต้นนี้มันใหญ่จังวะนึกว่าจะหมดแล้ว โอเค สุดท้าย ตุ๊บโอเคนะครับผมเราก็จะมา craft โต๊ะ craft กันเลยนะครับ เออโต๊ะ craft นะครับผม โอเคครับผมเราก็จะมา craft เออ ขวาน กับ pickaxe กันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันสำคัญนั่นเองนะครับผมสองอย่างนี้ เราจะเพิ่งเอ่อ craft ดาบเลยนะครับผมเพราะว่าขวานเนี่ยก็มี damage แรงเหมือนกันนะครับสามารถใช้แทนดาบได้ด้วยนะครับ โอ้นี่ขนาดมันได้เล่นนานนะครับเนี่ยยังรู้ทุกอย่างอะครับทุกคนแป๊บนึงผมปรับภาพก่อน รู้สึกมัน lag ๆนะครับ อันนี้ผมก็ลง OptiFine มาด้วยนะครับ เพื่อความลื่นของเกมนะ นี่ขนาดนี่ขนาดลื่นนะคอมกูยังยัง lag อะครับทุกคน คือแบบของผมมันกากขนาดนั้นเลยเหรอวะก็แบบใครที่แบบมีแบบเอ่อกำลังสนับสนุนอะไรนี้ก็ donate มาได้นะครับผมที่เบอร์ข้างล่างเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคเรามาตัดไม้กันต่อนะเพราะว่าเราจะไม่ไปยุ่งเรื่องนั้นแล้วกันนะครับผม โอเคเราจะตัดไม้ให้ครบสักอ่าเท่าไหร่ดีอะ เอิมเอาสักเท่าไหร่ดีครับ ตัดไม้สัก เอ่อสามสิบอันแล้วกันนะผมเบาๆเบาๆไป ครับ คือเราไม่ต้องกลัวครับผมว่าเรามีถ้ำเรามีถ้ำยังไงเราก็รอดนะในคืนแรกคือเรารอดแน่นอนนะผมเพราะว่าเรามีถ้ำนั่นเองนะครับครบสามโอ้สามสิบอันแล้วนะครับโอเคเราจะ เก็บ stick กันก่อนนะผมว่า stick ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เราขี้เกียจ craft เองนะเพราะมันใช้ไม้เยอะด้วยนะโอ้เราเจอถ่านแล้ว เราเจอถ่านเราเจอถ่านโอ้เราเจอสองถ่านเลยนะครับ โอเคเอ้ยถือว่าเป็นโลกที่ค่อนข้างดีนะครับ เกิดมาใน biome forest แล้วก็มีถ้ำมีอะไรให้เราเยอะนะครับ โอเค แต่เออมันไม่มีน้ำอ่ะผมอยากสร้างบ้านใกล้น้ำมากเลย นะ ถ้าถ้าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะอุ้ยได้ยินเสียงแกะ ทุกคนครับผมได้ยินเสียงแกะไปหรอตายฆ่าไปแล้วอุ้ย what what the fuck <laughs> อะไรครับเนี่ยไม้ลอยได้อุ้ยนั่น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 อะไรอ่ะ มันผมเห็นแกะเอาไม่ใช่แกะเอาไม้โอ้ไม้สีขาวครับ หล่อนแล้วนี่ โอเคเราเราจะวิ่งหาแกะโอ้ไม่มี skin ไอ ดี เถื่อนนะครับ <laughs> ก็ คือแบบผมไม่มีปัญญาซื้อ ไอ ดี แท้นะครับใครที่แบบมีกำลังสนับสนุนก็ donate มาได้ที่เบอร์ข้างล่างอุ้ย รอบที่สองแล้วนะอุ้ยเจอรังผึ้งโอ้ my god เดี๋ยวนะผมเจอรังผึ้ง ทำไมรังผึ้งมันแปลกๆรังผึ้งมันแปลกมาก ทำไมผมมันทำไมผมเหมือนไม่ โอ้ย รังผึ้ง เรามีเราเจอรังผึ้งแล้วครับทุกคน เราน่าจะแบบเลี้ยงผึ้งได้ครับในเวอร์ชันนี้ ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้า นะครับมันจะมีผึ้งอัปเดตเข้ามาด้วย เชื่อเราเราตามหาแกะอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันครับโอ้มีโอ้โหตรงนี้มีรังผึ้งอีกหนึ่งอันนะครับ โอ้ผมโชคดีมากเลยนะเนี่ยมาเจอรังผึ้งทั้งสองอันอุ้ย โอเคตอนนี้เราเจอแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปไปซะ โอเคเดี๋ยวเราครับเตียงเลยแล้วกันนะผมเพราะว่า เรามีความต้องการเตียงนะ เตียงครับไงวะ นี่ป่ะเออนี่ยังจำได้ โอ้อุ้ยตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะ คือแบบ เป็นที่อุ้ยติดกับไบโอมสวอมด้วย นะครับ น่าจะผมคงจะสร้างบ้านแถวๆนี้นะเพราะว่ามันใกล้น้ำดีนะครับ แล้วก็มีผึ้งน้อยสองตัวนะครับ โอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะตามหาอุ้ยเจอ sugar cane โอ้ทำไมโอ้โห เปิดมาคืนแรกผมโชคดีขนาดนี้แล้วเหรอวะ โอเคเราจะเก็บ sugar cane กันอุ้ยเจอฟักทองด้วย <laughs> What เจอฟักทองด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากนะ โอเคผมจะตัดแค่เออ sugar cane ข้างบนไปแล้วกันนะ เพื่อความเออ เพื่อความหล่อเท่โอเคเดี๋ยวเราจะเอาฟักทองไปสัก เอาไปหมดเลยแล้วกัน <laughs> เราจะถามทำไม นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองไปให้หมดเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้น่าจะ น่าจะใกล้มืดแล้วหรือเปล่า น่าจะประมาณเที่ยงแล้วนะ อุ๊ ขวานพัง โอ้ my god เราจะไปวิ่งหา เออ ที่สร้างบ้านใหม่กันก่อนนะครับ ผมไม่อยากได้ เออ ในไบโอมแบบในป่าอะไรเงี้ย คือแบบมันต้องมาเคลียร์ต้นไม้อะไรเงี้ย ว่าเกิดเราจะสร้างบ้าน คือมันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีนะครับ โอเค ผมจะวิ่งตรงไปทางนั้น น่าจะเจอไบโอมใหม่แล้ว อุ๊ ว้าว ตกน้ำ โอ้ เราเจอไบโอมสวอมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ โอเค อุดให้ด้วย โอเค เราน่าจะเจอไบโอมภูเขาหรือเปล่า โอ้ เราเจอลามาด้วย โอ้โห ทำไมซีดนี้มันดีอย่างนี้วะเนี่ย ผม ผม ผมไม่ได้ไปฟิก เออ ไม่ได้แบบไป ไปตั้งค่าอะไรใหม่นะครับ คือแบบมันได้เองนะครับ ถือว่าค่อน โอ้ย โอ้ ไม่ค่อนข้างดี มันดีมากเลยนะ อุ้ย สวย โอ้ย มีไก่ด้วยนะครับ โอเค ผมว่าผมคงจะสร้างแถวๆนี้นะครับ สร้างบ้าน สร้างบ้านบนภูเขาติดกับแม่น้ำไบโอมสวอม อื้อหือ ชีวิตดีๆนะครับ โอเค แต่อย่างแรกคือเราต้องขุดหินกันก่อนครับ เราไม่มีหินใช้นะ ขุดหินกันก่อนนะครับ โอ้ Stone Age อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีไก่ด้วยนะ คือแบบถ้าเราหิวๆเราก็ไปตีไก่ตาย แล้วก็เอามากินอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งในถ้ำเท่าไหร่ ตายตั้งแต่คืนแรกอันนี้ก็ไม่เอานะครับ โอ้ ตรงนั้นก็มีแกะด้วยนะครับ โห ดีนะ โอ้ ตรงนั้นก็มีหมู โอ้ อะไรมันจะแบบสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับผม โอ้โห ผมก็แบบไม่ได้โกงนะ เราพูดถ่านด้วยนะ ถ่านก็จำเป็นนะ ผมว่าเราทำอุปกรณ์หินกันเถอะครับ อุปกรณ์ไม้คือมันไม่ทำ มันไม่ทันใจพวกเราแล้วนะ โอเค อุปกรณ์หิน โอเค ทำมาให้หมดแล้วกันนะครับ Getting upgrade โอเค ได้ achievement สุดยอด มาดูซิในถ้ำมีอะไรให้สำรวจบ้างนะครับ โอ้ มีเห็ด มีเห็ดด้วยนะครับ โอ้ เราเจอเหล็กแล้ว ในคลิปอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ต้องไป ไป ไปเร่งแสงให้ละกันนะครับผม โอเค โอ้ เป็นถ้ำเล็กๆ เป็นถ้ำเล็กๆนะครับผม ก็คงไม่มีตัวอะไรเกิดนะ เราน่าจะยึดตรงนี้เป็นบ้านได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างเลยละกันนะครับผม เอาไม้ครับเป็นไม้โอ๊กให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวคราฟอยู่ไหน ตัวคราฟเอา ตัวคราฟผมหาย คราฟใหม่เลย <laughs> ตัวคราฟผมหายไปไหนวะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำเป็น stick ก่อนละกันนะครับผม เอามาทำเป็น torch นะครับผม เอามาสัก หกสิบสี่อันก่อนนะครับ เราต้องเก็บถ่านไว้เออปิ้งอาหารบ้างนะครับ โอเคเราจะ ปักท็อตกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ monster เกิดในถ้ำของเรานะครับ อันนี้เราจะยึดเป็นเอ่อถ้ำ <laughs> จะเรียกว่าบ้านได้ไหมอะ เอ่อเป็นบ้านชั่วคราวแล้วกันนะครับ ก็คือถ้ำนั่นแหละนะครับ อ๋อตัวคราฟอยู่นี่สุดยอดแล้วผมคราฟใหม่แล้วไม่เป็นไรครับ โอเคนี่ก็เป็นข้างนอกนะครับบรรยากาศข้างนอกก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราปักท็อตไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ตัวนี้ก็มีฟักทองนะ เราปักท็อตไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ monster เกิดแถวๆบ้านเรานะครับ โอเคเพื่อความปลอดภัยโอเคตรงนี้ ปักให้หมดนะครับเพื่อความสว่างไสว นี่ ปักให้หมดแม้กระทั่งใน biome swamp นะครับ โอ้ตรงนี้มีถ่านด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขุดกันละกันนะครับผม โอเค โอ้แมงมุม แมงมุมอู้ อู้ ตายซะ ได้เย็นแมงมุมมาแล้วนะครับ โอเคผมว่าผมควรรีบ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 ไปนอนได้แล้วนะครับผมเพราะว่า monster เริ่มเกิดแล้วนะครับ โอเคอู้ตอนนี้ผมหิวด้วยโอ้ my god ดังนั้นผมจะต้องไป ทำเอ่อเตาเผาแล้วนะเพื่อมากิน เนื้อแกะที่เราสะสมไว้นะครับ ซอมบี้มันตามผมมาไหมไม่ตามนะ โอเคเรานอนกันละกันนะครับ sweet dream ฝันดีนะครับผมคืนแรกโอเคนะครับ วู้ โอเคเดี๋ยวเราครับเตาก่อนนะครับผมเออ เพื่อที่จะมาเผา อาหารนั่นเองนะครับโอ้เช้าอันสดใสสวัสดีละมะ โอเคนะครับผมก็ <coughs> วันนี้ผมว่าผมคง เลี้ยงไก่ก่อนไหม ผมว่าผมเลี้ยงไก่ก่อนดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราหา seed แถวๆนี้นะโอเคได้ seed มาแล้ว ได้ seed มาแล้วนะครับผม คือก่อนที่เราจะเลี้ยงไก่คือเราต้องทำฟาร์มก่อนใช่ปะ แต่ว่าตรงนี้มันแบบพื้นที่มันอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะผมจะถางพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันโล่งเหมาะกับการทำฟาร์มนั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้เราวิ่งไม่ได้นะครับ ต้องเดินตอกแตกตอกแตกนะ ตอกแตกตอกแตก ขอครับที่ขุดมาสักสามอันแล้วกันนะโอเคตอนนี้เนื้อแกะเราเสร็จหรือยัง เราอยากจะวิ่งแล้วโอเค เสร็จแล้วนะครับ กินเนื้อแกะนะครับผม โอ้ โอเคนะครับแล้วก็เหล็กไปเผาต่อเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปเอ่อถางพื้นที่กันก่อนแล้วกันนะเพื่อที่จะทำฟาร์มข้าวก่อนนะค่อยทำฟาร์มไก่นะครับ โอเคผมจะเริ่มถางตั้งแต่เออตรงนี้แล้วกันนะครับ เริ่มถาง เริ่มถางกันเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ตก what the fuck ลืมดู โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์ตรงนี้จนเอ่อโล่งหมดแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ตรงนี้เนี่ยแหละครับผมไปในการทำเอ่อ ฟาร์มข้าวนั่นเองนะครับ คืออย่างแรกคือเราต้องไปทำ ถังน้ำกันก่อนนะครับ โอเคได้เหล็กมาละ จะมาทั้งถังน้ำกันเลยนะครับผม คือผมแนะนำให้ทำฟาร์มข้าวก่อนนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเรามีฟาร์มข้าวเนี่ยนะครับ เราก็จะมีเอ่อสัตว์ แบบไม่จำกัดนะครับ เพราะว่าเราจะเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับ จากฟาร์มข้าวแค่ฟาร์มเดียว ใช่ครับผม โอเค เดี๋ยวผมเห็นปลาหมึกแล้วผมอยากฆ่ามาก ไม่ ไม่ เอ้าเฮ้ย โอ้โห มันว่ายเร็วมาก ปลาหมึกมันว่ายเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ตายไปซะ ตายซะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มข้าวกันก่อนเลยนะครับโอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือพรวน พรวนดิน อืม นี่ที่พรวนหินไปเลยนะครับ โอเค นะครับผม โอเค เราก็จะมาเริ่มเออวางน้ำกันเลยนะครับ ผมจะวางตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับผม ก็ทำอย่างนี้นะผมให้ครบ ให้ครบสี่บล็อกนะผม เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลไปได้ทั้งหมดสี่บล็อกนะครับผม คือมันไม่ได้ไหลแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชุ่มชื้นเหรอ ชุ่มชื้นไม่ได้อีกสี่บล็อกอะไรเงี้ยนะครับผม ใช่ไหม มันเรียกว่าอะไรอันนี้ผมไม่รู้นะครับ โอเค ทำฟาร์มข้าวกันก่อนละกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เรามี seed อยู่สามอัน สุดยอด ว่าผมต้องไปหา seed เพิ่มแล้วแหละนะครับ สวัสดีเจ้าหมู ฉันจะยังไม่ฆ่าแกหรอกนะ เพราะว่าฉันจะเลี้ยงแกไว้ก่อน เห็นปลาหมึกแล้วอยากฆ่า ปลาหมึก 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 เอา มันหนีผม ปลาหมึก เอา ปลาหมึก ตายไปซะ โอ้ ปลาหมึกโคตรเยอะ ปลาแซลมอนไปด้วยดีกว่า เอาไปทำ อา อา what ปลาหมึกมันบั๊กหรือยังไง ทำไมผมมองมัน มันล่องหน ลงมาใต้น้ำปุ๊บแม่ง อยู่ ได้ไง แกใช้แฮกใช่ไหม ตายไปซะ โอเค แต่เราก็ว่ายน้ำได้นะ เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดจุดสาม ขึ้นไปนะครับ เราสามารถกดว่ายน้ำได้นะครับ คือการกดวิ่งใต้น้ำแล้ว นี่เลยนะครับ สุดยอด ไม่ตายไปซะ ตายไปซะ แกด้วย ตายไปซะ นี่ก็อีกคน คนละว่ามันคือปลา ปลาแซลมอนก็เอามากินเอ่อประทังชีวิตไปก่อน นี่ตายซะ ตาย ไม่ อืม ตาย โอ้ ตรงนี้นี่มันอะไรกัน โอ้ เลวีน โอ้ ผมเจอเลวีน อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คือ render distance ผมอาจจะน้อยนิดนึงนะครับผม เพราะว่าคอมผมกากนะครับ อยากจะลองปรับเพิ่มมากเลย สักสิบสอง ยังพอได้ไหม พอได้ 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 ก็เห็นไกลอยู่ เออ เห็นไกลขึ้นเยอะเลยอ่ะ เขียวผมปรับเป็นสิบสองแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นเลวีนนะครับ โอ้โห เอาไว้ part ต่อไปค่อยมาสำรวจแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา seed กันก่อน อู้เกือบตก เกือบตายแล้วไหมล่ะ ยอด โอ้ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะมีหญ้าเยอะอยู่นะ โอเค ตรงที่ผมมาสร้างบ้านอยู่คือทำเลมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นภูเขาอะโอเค เราจะมาหา seed กันนะครับ ใช้ปลาแซลมอนมาตบนะครับ ผมลืม save พิกัดบ้านไปด้วย หลงทางปะนี่ อย่าหลงนะ ผมเป็นคนชอบหลงทางใน Minecraft อยู่แล้ว ยอดจริงๆ เดี๋ยว โอ้ ถ้ำอีกแล้วนะครับ ถ้ำเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะตบตบหญ้าไปก่อนแล้วกันครับ ตบหญ้า จะบาปไหมนี่ แห่คนละหญ้า โอ้ย โคตรขำ <laughs> โอเคนะครับ เราจะตบหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ซีด เอ่อ สัก สิบอันแล้วกันนะครับ อ่า มองอะไรมองหน้าก็ตบไป เก่งกษัตริย์เฉย ได้ อ้าย ได้ขอซีดอีกแค่อันเดียวจะกลับบ้านเรา มันไม่ให้ซีดผมนะครับทุกคน โอ้ ได้แล้ว อุ้ย ตรงนั้น อุ้ย โอ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้ my god เจอหมู่บ้านเฉยครับทุกคน ทุกคนครับผมเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เฉย เอ้ย ผมว่าผมมาสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าปะ เออ ผมว่าดีกว่าเยอะเลยอะนะครับผม เพราะว่ามันใกล้บ้าน ไกล มัน มันใกล้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ แล้วก็มีวัว โอ้ my god มีแกะ ถึงมันจะไม่มีไก่ก็เถอะ คือวัวเนี่ยสำคัญนะครับผม เพราะว่าเราสามารถเอาไปทำ เออ พวกสมุด เอาหนังอะมันไปทำสมุดได้นะครับ แล้วก็เนื้อมันมากิน คือมันมีประโยชน์นะครับ เราก็เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยนะครับผม เซฟพิกัดไว้ก่อนนะครับ ก็คือการกดถ่ายรูปนี่แหละนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็จะเซฟไปกันนะ โอ้ มี iron golem โอ้ my god โอเค เราจะมาขโมยเออ นี่นะครับ โอเคได้ wheat มาแล้ว เราจะปลูกกลับให้ด้วยนะ เราคนดีนะผม เราก็จะปลูกกลับให้ เอ็น พี ซี นะ เราจะไม่เห็นแก่ตัวนะ โอเค เราจะมานอน โอ้ กล่อง โอ้ ได้ potato นะครับ ออกไปจะนอน โอเค เดี๋ยวเรานอนนะครับ รอตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะแบบไปขโมยของในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันต่อนะครับ โอ้ ไอเด็ก โอเค ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ผมเจอหมู่บ้านในวันแรกๆอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เก็บมา เก็บ potato อู้ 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 วัด ตีโคตรแรง โอ้ my god ตีแรงจัด โอเค กินขนมปังเลย นี่คือข้อเสียการไม่ ไม่ปิดประตูนะครับ คุณจะตาย คุณจะตายอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมเอาอันนี้ทิ้งไปก่อนนะ ไม่จำเป็นอะไรมาก โอเค อันนี้ไม่มีนอกจาก ไม่มีอะไรนอกจากเตียงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็ไม่มีสัตว์ แล้วจะทำกรงไว้ทำไม ทำรั้วไว้เพื่อ ไม่มีสัตว์นะครับ โอเค บ้านหลังนี้มีอะไรให้เราขโมยไหม ไม่มีครับ ปิดประตูให้ด้วย โอ้ ตรงนี้มีวัวนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นคอก อ๋อ เป็นคอกสัตว์ แล้วก็มีน้ำนะครับ เดี๋ยวเรา เราตักน้ำไปสักนิดหน่อยละกันนะครับ แถวนี้ก็เป็นคอกสัตว์นะครับ โอ้ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากเลยนะครับผมเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรแล้วหรอ ไม่มีอะไรให้เราขโมยแล้วหรอ มีแค่นี้เองหรอ ผิดหวังนะ ผิดหวังเนาะ ผิดหวังนะ มาไม่ได้อะไรเลย แต่ก็เป็นเรื่องดีนะครับผม เราจะได้เอ่อทำฟาร์ม เอ็น พี ซี อะไรได้นะครับ ในการเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อย่างนี้นะครับ เอ ผมว่าผมควรย้ายไหม ควรย้ายใช่ครับ ที่เก่าผมมีอะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ผมว่าผมเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เลยก็ได้นะ ตรงนี้ปล้นไปแล้ว โอเค โอเค เราเราจะมาเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมในพื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เอาแบบว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ ใครที่อยากดูต่อก็กดไลค์ไว้ได้เลยนะครับผม ผมทำต่อแน่นอนนะครับ Minecraft นะครับ แล้วก็เอ่อ Bee Swarm นะครับ ตอนที่ห้าอาจจะลงเอ่อช้านิดนึงนะครับผม เพราะว่ายังตัดไม่เสร็จเลยนะครับ แต่ Minecraft นี่เป็นโปรเจกต์หลักแน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมอยากจะกลับมาเล่น Minecraft นะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าผมพูดมากพอแล้วนะ ผมก็ไปละ บ๊ายบาย ทุกคน จุ๊บ